มาข้อ7กำหนดให้ universe เป็น1ถึง9นะฮะ1ถึง9มีกี่ตัวครับ1ถึง9มีกี่ตัวฮะ9ตัวนะโอเคA ก็เป็น2 4 7 8 9B เป็นเซตนั้น C เป็นเซตนี้โอเค เขาถามว่า A sec B prime ลบ C เท่ากับเท่าใดก็ต้องหานะว่า B คืออะไร เขาต้องแก้สมการเนาะx กำลัง2ลบ 10x บวก21เท่ากับ0มาฮะมันแยก2วงเล็บแน่นอน เครื่องหมายลบทั้งคู่แน่นอนถูกป่ะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคูณกันได้21รวมกันได้10ครับ
อ่า คูณกันได้21
คูณกันได้21รวมกันได้10
7กับ3
7 3 21เก่งมาก เพราะนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับ3และ7นะฮะ b คือ3และ7โอเคไหม c ล่ะ c คือเซตที่อยู่ระหว่างนี้2ไม่เอาถูกป่ะมันก็ต้องเป็น3 4 5 6เท่านั้น ถูกไหมโอเค เอาล่ะ b prime ลบ c ไอ้ b คือไอ้นี่ถ้า b prime คือ ที่เหลือทั้งหมด ถูกป่ะ1 2 4 5 6 8 9ใช่ไหม แล้วก็ลบด้วย c ลบด้วย c พี่ขอเขียนไปเลยนะ c คือเลข3ก็ไม่เอาไม่มีอยู่แล้วเลข4ลบทิ้งไป ขีดเดียวเลข5ลบทิ้งไปเลข6ลบทิ้งไปมันจะเหลือไอ้นี่ sec a sec a a คืออะไร a คือ2 4เพราะนั้น2เอา4ลบไปแล้ว7ไม่มี8 9คำตอบก็คือ2 8 9ตอบข้อคอควายตรงไหม โอเคเยี่ยม